ครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official นี่อีลาหน่อย คือแว่นคือเท่ใช่ปะ ป้าดแว่น
ซื้อแว่นค่ะไปทะเลไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าแดดมันแรง
แรงนะ อยากไปไหมคืนเนี่ย ไปคืนมันก็ไม่สวย แต่เช้าก็หนูก็ต้องนอนพักผ่อนใช่ไหม เออนี่ พาลูกสาวมาแล้ว นี่แล้วมาอยู่กับพ่อดิพี่ อยู่กับพ่อยศอยู่กับ สวัสดีเขาด้วยสวัสดีเขาลูกสวัสดี สวัสดีพ่อกับแม่ยัง ฮะไปไหว้พ่อยุทธไหมสวัสดีเลยเหรอโอเคไป
สวัสดีแล้วค่ะไหว้แล้วค่ะ
ดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับ ฮะ
เพิ่นไปไหนค่ะ
ไม่รู้เขาจะถ่ายงานแล้วหนูจะไปไหนไปดูไปอยู่ร่มตรงร้านก๋วยเตี๋ยวไป อันนี้ของใครเนี่ยตุ๊กตาเนี่ย
อันนี้ตุ๊กตาแม่จอยค่ะสวัสดีค่ะ แม่ค่ะ
อะไร
พ่อสนค้าเงินเข้ายังคะ
ชื่อสุรนัยสุรชัยไอสุรนัยไอสุรชนัยสีทองปะล่ะ
ใช่พี่
โอเคเข้าก็มาแล้วแหละพี่ถ่ายคลิปอยู่ นี่
กินก๋วยเตี๋ยวไหมคะพ่อ
ไป ขอบคุณมากค่ะน้องสาวคนสวย
บ่ค่ะ
เอาวะก๋วยเตี๋ยวปะ
ได้ปะ อิ่มจ้ะ
เอา วะล่ะ
หนูก็อิ่ม
เออ เอา มาม่า เท่าไหร่จ๊ะ
เป็นพิเศษธรรมดาค่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาลูกค้าไม่ได้ตักไก่เองนะคะ
ฮะ
ถ้าธรรมดาลูกค้าจะไม่ตักไก่เอง
โอ้ไม่เป็นไรครับ
เอาบุฟเฟ่ต์เอาธรรมดาเนาะกี่คนคะ
เออ คนเดียวฮะ
คนเดียว เอาเครื่องดื่มด้วยไหมคะ50 บาท
น้ำขวดนึง ครับ
เป็นเลยคะ
เส้นเล็ก เอาเส้นหมี่ดีกว่าเส้นหมี่เส้นหมี่
มีขาว
หมี่ขาวจ้ะ นี่ครับ มานั่งนั่งนี่ลูก
นอนแล้วครับพ่อ ไล่กินอะไร
กินไอติมป่ะค่ะ
โอ้ย โอ้นี่ใช่เตาถ่านเหรอ
ค่ะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านครับพี่น้องเอ้ย อยู่พัดปากทางเขาตะโล เถอะ ครับแซ่บบ่
ลองชิมดู
ต้องลองซิมดูดิ ถ้าบุฟเฟ่กินกูกินมาเบิด
อันนี้สุกี้เส้นเล็กเส้นนิดเดียว
ชามเนี่ย เบา ดอกคักเนาะ
ประหยัด
ยืมชามร้านหมูบินมา
อันนี้พิเศษเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ชามเต็มชามเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ก็69เหมือนเดิม
โอ้ย 669หรือ 699 บาท
ราคาเดียวกัน
<laughs> ถ้า69เนี่ยต้องเพิ่มเงินไป20 บาท
69ก็เพิ่ม19 บาท
เดี๋ยวเพิ่มมาก็ได้เดี๋ยวเพิ่มให้
เพิ่มเลยใช่ไหม
เออ ลอง
ก็เติมไม่อั้นเติมเส้นกี่รอบก็ได้แต่เราให้ลูกค้าชามนึงทีละคน
อ๋อ อ๋อชามเดียวนั่นแหละจะลองกินนู่นกินนี่
ชามเดียวก็จุกแล้วเนี่ยให้หมดเถอะไม่ต้องเอาเส้นเยอะนะ
เออ
เอาเต้นเลย
เนี่ย อันนี้คือคนทำนะครับเขาบอกว่าหมั่นไส้คน สั่งหลายรอบเหลือเกินเลย พอแล้วน้ำ เนี่ยอร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านครับผมดูควันก็หมูยงเจ๋งนะครับ เนี่ย
ไม่ใช่สนทานไม่หลับไม่นอนบ่
โอ้ยเขาไปนอนตั้งแต่กี่โมงแล้ว เขาไปถึงบ้านญาติเขาตั้งกี่โมงแล้วค่อยไปนอนอยู่ตรงนี้ เจ้าไม่เห็นเองอ่ะ เจ้ามัวแต่ไปหาผู้สาวแถวไหนก็ไม่รู้ เออนี่ครับเสี่ยบี้ครับ คนหล่อแห่งวงการ YouTube ครับ
จะให้ไปไหนได้ขับรถตามรถตู้แอดมินอยู่
โอ้ยรถตู้เอาถ้าขับตามรถตู้เอมินจอดตรงไหนบ้างวันเนี้ย เมื่อคืนนี้จอดที่ไหนบ้าง
ได้ประมาณ10ที่แล้วมั้ง
ฮะ
นี่ได้ประมาณ10จุดแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
จอด
จอด10ที่ตรงไหน ว่าแกว่าผมจอดตรงไหนบ้างอ่ะ
หลังรถได้กันชัยที่หนึ่งก็ บ้านในญาตินี่อีก มันจอดตรงนี้อีกที่หนึ่งก็ไปจอดตรงนู้นอีกที่หนึ่งก็ไปจอดตรงนั้นอีกที่หนึ่ง
โอ้มันเป็นของธรรมดาแล้วเสียบี้ไม่ขยับใช่ไหม
ไม่จอดแล้วจอดเลยนั่นแหละไปดูดิ
เดี๋ยวจะไปปล่อยลมไว้ ดูนี่ครับคนนี้เขาจอดรถจอดเลยครับวันก่อนเห็นจอดแล้วออกไม่ได้ครับเยี่ยวท่วมรถเลยครับผม
นี่จะเล่าเรื่องขับให้ฟัง
เออเออเออ
เราไปเอากระเป๋าเนาะ
เออ
เราไปเอาที่ชาร์จแบต
เออเออ
เราก็เดินไป
เออ
กดติ๊กติ๊กติ๊ก
เยี่ยวท่วม
ได้ยินไหมได้ยินเสียงคนร้องว้าวแล้วก็อะไรวะ เสียงผู้หญิงอยู่ตรงไหนวะ
ที่ไหนที่
ที่ไหนอยู่หลังรถเรา
สระแก้วเหรอ
อยู่หลังรถ เราก็บอกทำอะไรครับจะเดินมานะอย่าเดินมาฉันเยี่ยวอยู่เอา
นี่ผมจะเล่าให้ฟัง วันนั้นเล่นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนาะถึงวันทึกก็แก้ผ้าได้เลยนั่งรถตู้เลยผมสตาร์ทเครื่องเลยบึ้มใส่กางเกงใหญ่เลย ว้า
อ๋อแล้วมันไม่เล็บใส่กางเกงวะน่ะ
เจ็บป่ะลูก
ก่อน
พ่อน อันนี้ตุ๊กตาของแม่จอยใช่ไหม
นะคะ
ดูนี่โอ้มันเป็นตาหักเหมือนแม่มันเด้
ใครไปหาแว่นนี้มาให้นี่
หนูไปซื้อมาค่ะเมื่อกี้
โอ
แต่ว่าไม่ได้ลงทะเลค่ะ
้
ร้อนแดด
เว้ย เวลานี้ใครก็ไปลงทะเลก็ต้องไปตอนเย็นๆเช้าๆ
แต่เช้ามืดก็ไม่ไหวน้องนอน
ก็ต้องไปตอนเย็นๆ
เดี๋ยวได้ไปจะได้แหละทะเล
เคยเห็นระบอลทะเลน่ะ
บอก
ไปเห็นนั่นแล้วพาไปเบิ่ง
เห็นเมื่อกี้ค่ะ
เห็นแต่มันเท่าไหร่ลงน้ำไหมมา
พาไปทานซื้อ
แม่ค่ะ
บ่พาไปทานซื้อ
ลงก็เละเลยแหละ
พาเอาขวดน้ำเปล่านะไปหาย
ให้แล้วก็กลับบ้าน
ไปหายแล้วให้น้องกลับบ้าน
เอาเดี๋ยวคืนนี้เราเลิกตีหนึ่งใช่ไหมแวะทะเลก่อนแล้วก็ไปลงบอลโอเคไหม
ไปหายเอาน้ำแล้วก็
แต่
เอา
ให้แค่เวลา1 ชั่วโมงนะ
ได้ค่ะ
เนาะ
หายเอาน้ำทะเลเด้อ
1 ชั่วโมง
แล้วก็เอาถ้วยไปกรอกเอาทรายไปกลับบ้านด้วย
ต้องถามพ่อบี้คนเราต้องพักผ่อนนู่นพ่อฮอดดี้นู่นต้องถามพ่อฮอดดี้นั่นคนเราต้องพักผ่อนไหมพ่อฮอดดี้ต้องออกรถซื้อรถบ้านมานอนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกลัวหน้าตาแบบค้ำกำใช่ไหมคนหล่อแห่งวงการ ของสาวน้อยนี่ฮะ
ตอนแรก <coughs> ตอนแรกว่าใหญ่เอื้นอ้ายละ
นะ
ถามแล้วแม่ เกิดรุ่นผมปีนึงพะนอน
พี่เลีย
<laughs>
พี่เลีย
แล้วเขาเจ้าบ้านเนี่ย
แม่เท่าไหร่30เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
36
ป้าเป็นน้องเราอยู่นี่
น้องผม ตอนแรกผมภาคภูมิใจมากนะ
อันนี้ก็เรียกว่าอ้ายไม่ได้ดิ
เรียกพ่อหมดแล้ว <laughs> ไม่ตอนแรกผมมีความ
เรียกพ่อแล้วเลยอย่างเงี้ย
ตอนแรกว่าจะ
ภาคภูมิใจ
เอื้นอ้ายละว่าแมวเราเกิดรุ่นผมเลย
<laughs> ตอนแรกว่าแม่กัดมาโอ้แม่กัดไงต้องอายุกันมากกว่ากูแล้ววะ
อันนั้นก็เหมือนกัน
น้อยกว่าผมอีกตั้ง5 ปี
อายุเท่าไหร่
43 โอ้ยตายเลย
ตายแล้ว จะเอื้อนอ้ายก็ไม่ได้ด้วยคราวนี้ว่าจะให้เอื้อนอ้ายทั้งหน่อย
เรียกปู่เด้อปู่วี่
พ่อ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 ดีแล้วพ่อดีแล้ว
นะครับผม ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ลามองกล้องได้แหละ ตึกลูกกระตาก็ด้วยดิ นี่ เรียบร้อย ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับที่หน้าเจอกันใหม่ครับ ผมปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจะอืดซะก่อนครับ เนี่ย
มีคนบอกให้สนหรือเปล่า
ว่า
กินเอาข้าววันนี้เดี๋ยวเพิ่งถ่ายคลิปมา
บอเป็นหยังดอกเขาบอกงั้น ชอบหลายว่างั้น ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ